พี่น้องอีสานครับ พี่น้องเสื้อแดงทั่วโลกทั่วประเทศไทยครับ ผมจะเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนครับพี่น้อง ว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ผมเนี่ยเฝ้าลุ้นนะ ว่าเมื่อไหร่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมันจะพูดความจริงเสียที ปรากฏว่าลุ้นแล้วลุ้นอีกเนี่ยไม่เคยพบเลยนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์มันจะพูดความจริงสักทีเลยครับ เอาตอนนี้ก็ได้ เขาพยายามโจมตีและใส่ร้ายป้ายสีรัฐบาลยิ่งลักษณ์ว่า ของแพงของแพง ผมจะกราบเรียนพี่น้องนะครับว่าผมเนี่ย เวลาว่างเว้นจากการทำหน้าที่เนี่ยผมจะไปจ่ายตลาดเองนะครับ ผมมักจะไปจ่ายตลาดเอง แล้วผมก็ชอบคุยกับแม่บ้านที่เขาทำงานบ้านให้ผมเนี่ยเรื่องการจ่ายตลาดด้วย พี่น้องทราบไหมครับว่าในสมัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในสมัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนื้อหมูนะครับสันในเนี่ยนะครับเนื้อหมูสันในกิโลละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทแต่ในสมัยยิ่งลักษณ์เนี่ยกิโลละเก้าสิบหกบาทเองเว้ยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เลิกพูดโกหกได้แล้ว ผมต้องเอาความจริงมาพูดครับ ไข่นี่นะครับผมไปซื้อไข่ที่ตลาดเนี่ย ในสมัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผมไปซื้อเองครับไข่ฟองใหญ่ๆเนี่ยฟองละสามบาทแปดสิบ สมัยอภิสิทธิ์นะสามบาทแปดสิบแต่สมัยยิ่งลักษณ์สามบาทสี่สิบเองเว้ยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และสมัยพวกคุณนะ น้ำมันพืชเนี่ยขวดหนึ่งเนี่ยสี่สิบแปดบาทน้ำมันพืชนี่ขวดหนึ่งสี่สิบแปดบาทแต่ในสมัยยิ่งลักษณ์เนี่ยขวดละสี่สิบสองบาทเองเว้ยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ผมจะพูดต่อน้ำตาลนี่นะครับเอาค่าเฉลี่ยแล้วกัน น้ำตาลค่าเฉลี่ยในสมัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกิโลละยี่สิบสามบาทหกสิบเจ็ด กิโลละยี่สิบสามบาทหกสิบเจ็ดแต่ในสมัยยิ่งลักษณ์กิโลละยี่สิบสามบาทเองเว้ยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอย่าโกหก ผมจะไม่ต้องพูดอย่างนี้ครับ เพราะว่าผมอยากให้ประเทศไทยมีระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผมไม่ต้องการให้ระบอบประชาธิปไตยถูกทำลายโดยพวกทหารเผด็จการดังนั้นเนี่ยนะใจผมเนี่ยยังอยากให้ประชาธิปัตย์มันอยู่ต่อนะแต่ผมดูท่าและสงสัยมันจะไปไม่รอดว่าประชาธิปัตย์เนี่ย ไม่รอดจริงๆนะคือเขาถามผมเนี่ยเขาเอาเสียงผมไปพูดในสภาผมพูดเลยว่าใช่ครับผมพูดเพราะผมพูดนี่ต้องการเตือนสติคุณผมพูดเตือนสติคุณว่าประชาธิปัตย์เลิกโกหกประชาชนได้แล้วไม่งั้นคุณสูญพันธุ์แน่ๆเลย สูญพันธุ์แน่นอน โกหกทุกเรื่อง อย่างเช่นเราจะแก้รัฐธรรมนูญมาตราสองเก้าหนึ่งนะ มันก็โกหกจงใจโกหกนี่หน้าด้านเป็นบ้าเลยจงใจโกหกอย่างเงี้ย หน้าด้านจริงๆเพราะว่า ใน สองเก้าหนึ่งทับสิบเอ็ด วรรคห้าของรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยเขียนชัดนะครับ สองเก้าหนึ่งทับสิบเอ็ด วรรคห้านี่เขียนชัดนะครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะไปเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองไม่ได้ นั่นก็คือว่าจะต้องเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แล้วก็เปลี่ยนแปลงรูปของรัฐไม่ได้ แปลว่าประเทศไทยเนี่ยนะจะต้องเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวอันแบ่งแยกไม่ได้ไอ้พวกนี้สงสัยมันอ่านภาษาไทยไม่เข้าใจว่าสงสัยมันอ่านแต่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวหรือเปล่าไม่รู้เพราะผมรู้ว่าอภิสิทธิ์มันมีสัญชาติอังกฤษด้วยนะเนี่ย ผมก็เลยสงสัยจริงๆว่าเฮ้ยเอ็งอ่านภาษาไทยออกหรือเปล่าวะเนี่ยเพราะว่าในร่างแก้ไขสองเก้าหนึ่งของรัฐบาลเขียนไว้ชัดนะครับว่ามาตรา สองเก้าหนึ่งทับสิบเอ็ด วรรคห้านี่นะครับ ห้ามเปลี่ยนแปลงระบอบนะครับว่ากลายเป็นระบอบอื่นนี่ไม่ได้จะต้องเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเปลี่ยนแปลงรูปแบบรัฐไม่ได้ประเทศไทยจะต้องเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวอันแบ่งแยกไม่ได้บอกชัดเจนแล้วว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญสองเก้าหนึ่งของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่ได้ไปแตะต้องสถาบันไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับสถาบันแม้แต่น้อยประชาธิปัตย์อย่าใส่ร้ายป้ายสีและอย่าโกหกอีกต่อไปครับ เอาพอเรื่องนี้มันจนแต้มนะเพราะว่าพรรคเพื่อไทยนะรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะก็จริงใจครับจริงใจแล้วต้องการปิดปากประชาธิปัตย์คือไอ้พวกนี้นะวันทั้งวันเนี่ยมันมันแป๊บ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 ตลอดทั้งวันแล้วสิ่งที่มันออกมามีแต่สิ่งเหม็นๆน่ะเน่าๆทั้งนั้นเลย ผมไม่เคยมีสิ่งอะไรที่ดีๆงามๆออกจากพรรคประชาธิปัตย์เลย นี่ผมก็เลยไม่ไม่แปลกใจนะว่าทำไมพรรคประชาธิปัตย์จึงตั้งชื่อพรรคมันเองว่าพรรคแมงสาบ เพราะแมงสาบมันสกปรกอ่ะ ดังนั้นสิ่งที่ออกมาจากพรรคประชาธิปัตย์มีแต่สิ่งสกปรกทั้งนั้นใช่หรือเปล่า คุณก็เลยเรียกตัวคุณเองว่าแมงสาบใช่ไหม เออแล้วแมงสาบแปลกนะผมก็แปลกมากๆเลยแสดงว่าในสติปัญญาระดับลึกของมันในจิตสำนึกของพวกมันจึงเป็นเป็นอย่างนี้นะเพราะผมเตือนมันมาตั้งนานแล้วนะเฮ้ยเองตั้งชื่อตัวเองว่าแมงสาบมันเป็นอัปมงคลนะมันเป็นอัปรีจังไรต่อตัวพวกเองจนชั่วกาลปาวสานเลยนะ มันยังฟังไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่าแมงสาบเนี่ยท่านที่เคารพแมงสาบคือสัตว์เดรัจฉานใช่หรือเปล่าครับ ใช่หรือเปล่า นี่ไม่ผมไม่ใช่พูดเองนะคุณบอกว่าคุณเป็นพรรคแมงสาบนี่ผมก็เลยสงสัยว่าคุณเป็นพรรคของสัตว์เดรัจฉานหรือเปล่าวะเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ ผมไม่ได้ด่าคุณนะคุณเรียกตัวคุณเองอะใช่ไหมผมก็เลยเตือนนะอย่างที่ผมบอกเนี่ยในระบอบประชาธิปไตยนี่มันจะไม่ต้องมีพรรคฝ่ายค้าน ใจผมเนี่ยอยากให้พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคฝ่ายค้านไปชั่วกาลปาวสานเลย ผมดูดูแล้วเนี่ยกระทั่งพรรคประชาธิปัตย์จะเป็นฝ่ายค้านเนี่ยสงสัยมันยังรักษาตัวเองยังไม่รอดสงสัยมันจะต้องสูญพันธุ์อย่างแน่นอนเลย พูดโกหกอ่ะเพราะนั้นพรรคเพื่อไทยนี่นะครับและรัฐบาลของเราเนี่ยก็ต้องการหุบปากมันก็เลยบอกนะฮะบอกว่าเราจะไม่ไปแตะต้องหมวดหนึ่งหมวดสองของรัฐธรรมนูญเอานี่มันก็โดนหน้าจังงังไปแล้วนะพอโดนไม้นี้ของพรรคเพื่อไทยเข้าโดนไม้นี้ของรัฐบาลเข้าเพราะนี่เราจริงใจนี่ครับเราบอกว่ามาตรา สองเก้าหนึ่งทับสิบเอ็ด วรรคห้าเราจะไม่ไปเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองอันระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเราไม่เปลี่ยน รูปแบบรัฐเราไม่เปลี่ยนซึ่งมันบอกชัดเจนแล้วนะครับว่าหมวดหนึ่งหมวดสองเราไม่แตะต้องสถาบันพระมหากษัตริย์เราไม่แตะต้องความหมายมันเป็นอย่างนี้แล้วมันก็พูดอยู่ทุกวัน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  เราก็เลยบอกเอางี้ดีกว่านะพวกเราพูดเลยว่าเราจะไม่ไปแก้หมวดหนึ่งหมวดสองคราวนี้มัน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 อะไรมันมันอึ้งไปเลย แต่มันก็ยังหาเรื่องใหม่นะ มันบอกว่าพวกเราจะไปแตะต้ององค์กรอิสระ เออมันมามุกใหม่เว้ยเนี่ย ผมก็บอกนี่พรรคประชาธิปัตย์เอาพวกเราแตะต้ององค์กรอิสระแล้วมันเป็นยังไงอ่ะ เพราะว่าถ้าองค์กรอิสระที่มาจากกระบอกปืนพวกเราไม่เอาอย่างแน่นอนใช่หรือเปล่า ใครมันจะไปองค์กรอิสระที่มาจากกระบอกปืนน่ะ ผมกราบเรียนด้วยความเคารพจริงๆนะกระทั่งกระบวนการยุติธรรมนะกระบวนการยุติธรรมที่มาจากกระบอกปืนพวกเราก็ไม่เอาเว้ยพรรคประชาธิปัตย์ ถ้าคุณอยากเอาคุณเอาไปเลย หยุดที่จะใส่ร้ายป้ายสีพวกเราได้แล้วเพราะพวกเราต้องการระบอบประชาธิปไตยอันแท้จริงใช่หรือเปล่า ผมถามพรรคประชาธิปัตย์ในที่ประชุมกรรมาธิการเลยนะก็ว่าคุณเนี่ยต้องการประชาธิปไตยที่แท้จริงหรือเปล่ามันเงียบเลยนะ มันไม่กล้าตอบผมเลยเพราะว่าสิ่งที่มันพูดแต่ละอย่างนี่มันบอกชัดเลยนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์แท้ที่จริงแล้วพวกคุณนั่นแหละไม่ต้องการระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงพวกคุณต้องการระบอบเผด็จการทรราชไกลๆหรือกึ่งๆครับ ดังนั้นผมต้องกราบเรียนนะครับในวันนี้เนี่ยนะครับพี่น้องต้องมองให้เห็นนะว่าแนวรบของเราเนี่ยนะครับยังไม่ได้เบาลงเลยถึงแม้ว่าเราจะมีนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยนะครับถึงแม้เราจะได้มาแล้วแต่แนวรบเราไม่เคยเบาลงเลยอาจารย์ธิดาได้บอกแล้วนะครับว่าธีรยุทธ์บุญมีเนี่ยผมไม่เคยนึกว่าธีรยุทธ์บุญมีจะกล้าหาญชาญชัยขนาดนี้นะ ก่อนหน้านี้ผมก็นึกว่าเขาจะเป็น นักวิชาการเสื้อกั๊ก แอบอยู่ในซอกมุมของห้องสมุดแต่ในวันนี้เนี่ยนายธีรยุทธ์บุญมีเปิดเผยอย่างล่อนจ้อนแล้วว่าเขาเป็นนักวิชาการเป็นเครื่องมือของอมาตย์เป็นเครื่องมือของพรรคประชาธิปัตย์ครับ คุณโต้แย้งผมได้นะธีรยุทธ์บุญมีเพราะว่าเนี่ยผมเอาคำพูดของคุณเองเนี่ยมาพูดใส่หูคุณ ผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศนะครับว่านักวิชาการเนี่ยเวลาเขา รายงานวิชาการมาห้าหน้าหกหน้าเนี่ยแต่ข้อความสำคัญก็คือข้อความตรงสรุปของเขา และพี่น้องฟังที่ผมพูดนะครับว่านายธีรยุทธ์บุญมีสรุปว่าอย่างไร แล้วพี่น้องลองพิจารณาดูนี่นะครับว่าคำสรุปของนายธีรยุทธ์บุญมีเนี่ยตรงกับพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่าตรงกับพวกสลิ่มหรือเปล่าตรงกับพวกเสื้อเหลืองหรือเปล่าตรงกับพวกพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือเปล่าผมเนี่ยนะรู้จักนายธีรยุทธ์บุญมีมานานมากไม่เคยคิดเลยนะครับว่าสมองของธีรยุทธ์บุญมีนี่นะครับมีเท่าเท่ากับพรรคประชาธิปัตย์และมีเท่าเท่ากับพวกสลิ่มและมีเท่าเท่ากับพวกเสื้อเหลืองเท่านั้นเอง คุณไม่มีอะไรพิเศษวิโสกว่าคนอื่นเลย เพราะฉะนั้นสถานะทางวิชาการของคุณหมดไปแล้วครับธีรยุทธ์บุญมี ผมจะบอกคุณนะครับการที่คุณพูดในวันนี้เนี่ยเท่ากับคุณเปิดเผยอย่างล่อนจ้อนเลยนะครับว่าสถานะของคุณก็เป็นเพียงเครื่องมือเป็นลูกกระจอกของพวกอมาตยาธิปไตยเท่านั้นเองครับ ธีรยุทธ์บุญมีพูดอย่างนี้นะฮะท่านฟังให้ดีๆนะผมประหลาดใจมากว่าคนคนนี้เนี่ยมันสรุปอย่างนี้ได้ยังไงวะเนี่ยเขาสรุปอย่างนี้ได้ยังไงที่จริงเขาก็เป็นเพื่อนผมอะแต่ทางการเมืองเนี่ยคุณกับผมอยู่คนละฟากกันแล้วครับทางการเมืองคุณกับผมเนี่ยเป็นปฏิปักษ์การโดยสิ้นเชิงแล้วครับ ธีรยุทธ์บุญมีสรุปอย่างนี้นะเขาบอกว่าซึ่งเท่ากับว่าประเทศเรา แตกแยกด่าทอกันเองใช้ความรุนแรงต่อกันเพียงเพื่อดูสิเขาบอกว่าความวุ่นวายทั้งหมดเนี่ยนะของประเทศเนี่ยมาห้าปีเนี่ยเพียงเพื่อนะคุณดูสติปัญญาของนายธีรยุทธ์บุญมีแล้วกันแล้วคุณจะเห็นว่านายธีรยุทธ์บุญมีเนี่ยคิดได้เท่ากับพรรคประชาธิปัตย์พูดได้เท่ากับพรรคประชาธิปัตย์คิดได้เท่ากับคนเสื้อเหลืองคิดได้เท่ากับพวกพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยเขาบอกว่าซึ่งเท่ากับว่าประเทศของเราแตกแยกด่าทอกันเองใช้ความรุนแรงต่อกันเพียงเพื่อ แก้ปัญหาการซุกหุ้นหนีภาษีความไม่รู้จักอิ่มในทรัพย์สินอำนาจของทักษิณเท่านั้นคุณยังหนีไม่พ้นทักษิณเหมือนเหมือนกับพรรคประชาธิปัตย์เลย เป็นเรื่องที่น่าอนาจใจมากว่าเอ๊ะคนอย่างธีรยุทธ์บุญมีมีสมองเท่ากับพรรคประชาธิปัตย์เลยเพราะว่าสมองของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมันมีสมองเท่ากับแมงสาบใช่หรือเปล่า แมงสาบสมองมันเท่าไหร่ก็ลองไปหาดูแล้วกันนะเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยนะครับผมจะถามธีรยุทธ์บุญมีนะครับว่าในวันที่ทหารเนี่ยใช้ปืนสไนเปอร์ยิงหัวประชาชนคุณมุดอยู่อยู่ในซอกมุมไหนของห้องสมุดในมหาวิทยาลัยแห่งไหนครับธีรยุทธ์บุญมี คุณมุดอยู่ที่ไหนทำไมไม่ออกมาพูด นะครับและในวันที่ รัฐบาลประชาธิปัตย์ติดป้ายอนุญาตให้ฆ่าโดยเสรีคุณอยู่ที่ไหนวะธีรยุทธ์บุญมี เพราะฉะนั้นคุณอย่ามาทำตัวเป็นวีรบุรุษหน่อยเลยนะครับและผมจะพูดพูดให้ถึงที่สุดเลยก็ได้ว่า วันที่ ทหารเผด็จการทรราชยิงหัวประชาชนเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก ธีรยุทธ์บุญมีมุดหัวอยู่ในซอกมุมไหนของประเทศไทยวะเนี่ย แล้ววันที่ทหารเผด็จการเนี่ยฆ่าประชาชนเมื่อวันที่ หก ตุลาเนี่ยธีรยุทธ์บุญมีมุดอยู่ในซอกมุมไหนของประเทศไทย เพราะฉะนั้นธีรยุทธ์บุญมีเนี่ยหมดค่าในการที่จะมาแก้ปัญหาของประเทศและหมดค่าในการที่จะแสดงสติปัญญาในการ พูดในวันนี้ของเขาหกหน้ากระดาษหรือเจ็ดหน้ากระดาษแปดหน้ากระดาษไม่รู้นายธีรยุทธ์บุญมีไม่เคยพูดต่อต้านรัฐประหารแม้แต่คำเดียวนั่นแสดงว่านายธีรยุทธ์บุญมีสนับสนุนและเห็นด้วยกับการรัฐประหารของประเทศไทยใช่หรือเปล่า นายธีรยุทธ์บุญมีไม่เคยพูดถึงความอายุติธรรมของกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยแม้แต่คำเดียวแสดงว่านายธีรยุทธ์บุญมีสนับสนุนความอายุติธรรมในประเทศไทยใช่ไหม นายธีรยุทธ์บุญมีไม่เคยพูดถึงเรื่องการแย่งยึดอำนาจสูงสุดของแผ่นดินโดยอำมาตยาธิปไตยไม่เคยเห็นว่าการต่อสู้ห้าปีของประชาชนที่ผ่านมาประชาชนต่อสู้เพื่อแย่งยึดอำนาจสูงสุดที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงกลับคืนมาให้ประชาชนจากมือของอำมาตย์ธีรยุทธ์บุญมีไม่พูดแม้แต่คำเดียวเลยครับ นี่คือแก่นแท้ของความขัดแย้งทั้งหมดนี่ผมพูดถึงนายธีรยุทธ์บุญมีพอหอมปากหอมคอแต่ผมกลับมาเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าเรามีภารกิจที่ต้องทำอีกเยอะแยะในการที่จะสร้างระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงให้เกิดขึ้นในประเทศไทยแต่ผมอยากจะฝากแค่สองเรื่องในปีนี้ พี่น้องครับปีนี้นะเราช่วยกันทำสองเรื่องให้สำเร็จพี่น้องจะช่วยกันกับผมไหมครับพี่น้องครับ สองเรื่องเท่านั้นเอง เรื่องแรกก็คือว่าปีนี้ปีห้าห้าเราต้องช่วยกันลากคอไอ้ฆาตกรที่สั่งฆ่าประชาชนเมื่อเดือนเมษาพฤษภาปีห้าสามมาลงโทษตามกฎหมายในประเทศไทยให้ได้ และไม่เพียงแต่ลงโทษในกฎหมายในประเทศไทยนะเราต้องลากคอฆาตกรเนี่ยขึ้นศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศให้ได้ เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในเดือนเมษาพฤษภาปีห้าสามเนี่ยถ้าเปรียบเทียบแล้วด้วยความเคารพท่านคงจะรู้ดีกว่าผม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเมื่อเดือนเมษาพฤษภาปีห้าสามไม่ต่างอะไรกับรัฐบาลในสมัยพรพจน์ฆ่าประชาชนของตัวเองใช่หรือเปล่าครับ ไม่ต่างอะไรกันเลย เมื่อรัฐบาลพรพจน์ต้องประสบชะตากรรมเดินขึ้นสู่ศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจึงจะต้องเดินขึ้นสู่ศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศด้วยเหมือนกันครับ และผมมีข่าวดีนะเรื่องนี้ เพราะว่า โรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมเนี่ยเขาได้ไปยื่นต่อศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศเรียบร้อยแล้วครับและในกฎหมายของศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศ มาตรานะครับมาตราสิบเอ็ดมาตราสิบเอ็ดวงเล็บสองเขียนไว้ชัดเลยนะครับว่า นะฮะเขียนไว้ชัดเลยว่า เราสามารถพิจารณาคดีคน นะซึ่งมีสัญชาติ ในรัฐที่รับรองกฎหมายกรุงโรม ท่านฟังทันใช่ไหมฮะ คือศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศสามารถ เอาคน ที่มีสัญชาติในประเทศที่รับรอง ธรรมนูญกรุงโรม แล้วอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเขามีสัญชาติอังกฤษใช่หรือเปล่า ใช่ไหมครับ อังกฤษเป็นประเทศที่ รับรอง ธรรมนูญกรุงโรมแล้วให้สัตยาบันกรุงโรมด้วยเพราะฉะนั้นในขณะนี้นี่นะครับ โรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมได้ทำคดีไปสู่ศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศในฐานะที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะมีสัญชาติอังกฤษเรียบร้อยแล้วครับ แล้วผมต้องบอกข่าวดีอย่างหนึ่งนะครับว่าศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศได้มีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมแล้วครับว่าประเทศอิสราเอลมีนายพลคนหนึ่งนะครับเขาฆ่าปาเลสไตน์อย่างมหาศาลอย่างมากมายอย่างอำมหิตอ่ะ แล้วก็ปรากฏว่าเนี่ยเขามีสัญชาติประเทศอื่นนะครับนอกจากอิสราเอลปรากฏว่า ศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศประทับรับฟ้องนายพลที่มีหลายสัญชาติของอิสราเอลเรียบร้อยแล้วครับ เพราะอิสราเอลนะฮะเป็นตัวอย่างอภิสิทธิ์ครับคุณหนาวได้แล้วครับหนาวได้เลยครับแล้วข้อที่สองก็คือว่าในกฎหมายกรุงโรมเนี่ย มาตราสิบสองวงเล็บสามเมื่อกี้นี่มาตราสิบเอ็ด วรรคสองนะครับไอ้นี่มาตราสิบสองวงเล็บสามถึงแม้ว่าประเทศไทยยังไม่ให้สัตยาบันแต่หากว่ารัฐไทยเนี่ยประกาศรับรองเขตอำนาจของศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศเฉพาะคดี ศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศก็สามารถที่จะนำเอาคดีนั้นไปพิจารณาได้ ดังนั้นผมและเพื่อนสสทั้งหลายเนี่ยและสสสุรินทร์ทั้งหมดเราจะช่วยกันกราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีเราจะช่วยกันกราบเรียนพระรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเราจะช่วยกันกราบเรียนพระรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมว่าได้ประกาศรับรองเขตอำนาจของศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศเฉพาะกรณีเมษาพฤษภาปีห้าสามเพื่อจะได้ลากคอฆาตกรที่สั่งฆ่าประชาชนเมื่อเมษาพฤษภาปีห้าสามไปศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศครับ นี่คือเรื่องแรกที่เราจะต้องทำให้สำเร็จครับ เรื่องที่สองที่สำคัญเหมือนกันก็คือว่าพี่น้องครับเราต้องช่วยกันร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่เป็นประชาธิปไตยของประชาชนให้สำเร็จในปีนี้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมพูดตรงๆและพี่น้องเสื้อแดงก็เป็นคนที่ใจกว้างและตรงไปตรงมาเราไม่ได้มีการเล่นเล่ห์เพทุบายพวกเราช่วยกันบอกรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหน่อยหรือว่าพวกพรรคฝ่ายค้านอดีตรัฐบาลนะครับ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะพรรคประชาธิปัตย์บอกเขาหน่อยบอกว่าเสื้อแดงไม่เคยปิดบังทัศนะทางการเมืองนะครับว่า องค์กรอิสระทั้งหลาย นะครับแล้วก็เครื่องมือทางการเมืองทั้งหลายที่แต่งตั้งโดยปากกระบอกปืนคนเสื้อแดงทั่วทั้งประเทศและคนรักประชาธิปไตยทั่วทั้งประเทศไม่เอาอย่างเด็ดขาดครับ ไม่เอาครับ ดังนั้นมาตราสามร้อยเก้าเราไม่เอาอย่างแน่นอนเพราะมาตราสามร้อยเก้าเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าการรัฐประหารมันถูกต้องตามรัฐธรรมนูญมันเป็นไปได้ยังไงเพราะรัฐธรรมนูญต้องเป็นกฎกติกาประชาธิปไตยแต่คุณไปบอกว่าการรัฐประหารนั้นถูกต้องชอบธรรมตามรัฐธรรมนูญเท่ากับเนี่ยคุณปลิ้นปล้อนหลอกลวงตัวเองใช่ไหม ผมเองก็จะรบกวนเวลาพี่น้องเท่านั้นเองนะครับว่าเรามาให้คำมั่นสัญญาร่วมกันนะว่าปีนี้เราช่วยกันเดินไปข้างหน้าและกราบเรียนพี่น้องเสื้อแดงทั่วทั้งประเทศนะครับว่าปีนี้เราช่วยกันเดินไปข้างหน้าสองประเด็นก็คือเราต้องลากคออาชญากรซึ่งสั่งฆ่าประชาชนเมื่อเดือนเมษาพฤษภาปีห้าสามมาลงโทษในประเทศและต่างประเทศให้ได้นะครับนี่คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองก็คือว่าเราต้องช่วยกันร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่เป็นประชาธิปไตยให้สำเร็จในปีนี้ให้ได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับนายแพทย์เหวงโตจิราการครับพี่น้องครับ พี่น้องพร้อมที่จะเดินหน้าประชาธิปไตยด้วยกันหมาย